โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับคลิปนี้เราอยู่ในเกมจอมยุทธ์ถังซานเช่นเคยเนาะก็เอ่อสำหรับวิดีโอนี้แล้วกันเราต่อจากคลิปอื่นๆเนาะก็คือเป็นการรีวิวในส่วนของตัวละครสายควบคุมนะครับ ว่าตัวไหนเก่งที่สุดอ่าจัดอันดับแล้วกันนะครับเนาะประมาณนี้เนาะก็ จะให้พูดเลยก็คือในส่วนตัวของเอ่อสายควบคุมเนี่ยในระดับ R ระดับ เอส อาร์ ระดับ N เนี่ยไม่มีตัวไหนเก่งเลยนะครับเนาะตัวที่เก่งๆเนี่ยจะมีในส่วนของ สาม ตัวนี้เลยเป็นระดับ เอส อาร์ เนาะก็คือในส่วนของถังซานตุกุปอแล้วก็เย่กวงหรือก็คือเบนจามาสนะครับเนาะแล้วก็ในระดับ tier list เนี่ยเขาจัดให้เอ่อถังซานเนี่ยอยู่ใน tier ระดับศูนย์ใช่ไหมสองตัวเนี้ยอยู่ใน tier ระดับหนึ่งแต่ว่าส่วนตัวผมนะผมอาจจะคิดต่างกับ เอ่อ tier list นิดนึงผมรู้สึกว่า อ่าเรามารีวิวในส่วนของเย่กวงก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่มีคนถามถึงเลยว่าตัวไหนเก่งกว่ากันมีแต่คนถามถึงว่าถังซานกับตุ๊กป๋อใครดีกว่ากันครับ เปลี่ยนตัวไหนออกดีครับถามอยู่สองตัวนี้เย่กวงคือไม่มีบทเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมา พูดในส่วนของเย่กวงก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับในส่วนของเย่กวงเนี่ยหรือเบนจามาสนะครับเนาะเป็นตัวละครประเภทสายควบคุมที่เน้นโจมตีหมู่เป็นหลักนะครับสายควบคุมในที่นี้คือ ตัวของเขาเนี่ยจะมีสถานะอยู่สามอย่างก็คือทำพลังทำให้พลังโจมตีของศัตรูลดลงทำให้เกราะของศัตรูลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ทำให้ฟื้นฟูเลือดลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสามอย่างนี้แล้วก็เมื่อศัตรูติดสถานะนี้สามอย่างนะเขาจะติด stun สองวินาทีแน่นอนนะครับถ้าทุกคนสมมุติไป พี วี พี สิบ สิบเนี่ยทุกคนติดสถานะสามอย่างเนี้ยมันติด stun ทุกคนเลยนะสองวิคือไม่จำกัดเลยนะครับคือติดแน่นอนสองวิแต่ข้อเสียคือติด cooldown สิบวินาทีนะครับเนาะ แล้วก็ในส่วนของเย่กวงเนี่ยจะเหมาะนะครับจะเหมาะไปลง พี วี พี สิบ สิบ จะไม่เหมาะในส่วนของลง dungeon ในส่วนของบทนะครับแล้วก็แดนลี้ลับแต่มันกลับไปเก่งในส่วนของเอ่อ dungeon บอสวงแหวนแล้วก็บอส world เว้ยก็คือบอส world บอสลิงในตอนนี้ใช่ไหมครับเขาสามารถติด stun ได้ใช่ไหมเขาสามารถติดสถานะควบคุมได้แต่ว่า skill ของเย่กวงเนี่ยมันเป็น debuff เนาะก็คือติดอยู่แล้วแหละก็คือเอ่อลดพลังโจมตีลดเกราะนะครับแล้วแล้วก็ลดฟื้นฟูใช่ไหมแต่ว่าเมื่อติดสามสถานะเนี้ย เอ่อศัตรูเนี่ยจะติด stun ใช่ไหมกลายเป็นว่าลิงก็จะติด stun ผมก็ใส่ในส่วนของตุ๊กกุปอใส่ถังซานเข้าไปก็ยืนอยู่อย่างนั้นน่ะบอสก็เออเหลออยู่เงี้ยเข้าใจตรงกันเนาะเออประมาณนี้แล้วก็เขาจะเก่งในส่วนของเป็นทีม support ในส่วนของ dungeon วงแหวนเพราะว่าเอ่อทีม support ผมเคยทำไปแล้วเนาะก็คือจะมีในส่วนของแม่ถังซานเอ่อ เอ่อตัวเบนจามาสนะครับแล้วก็โพไซซีเนาะแล้วก็ในส่วนของเอ่อไต้มู่ไปเอามายืนแทงเนาะอีกตัวนึงเนี่ยคุณอาจจะเล่นเป็นถังซานหรือว่าตุ๊กกุป๋อก็ได้แต่ผมเล่นเป็นตุ๊กกุป๋อนะเออประมาณนี้เพราะว่าเอามาเร่ง damage ด้วยนะครับไม่ใช่เอามาแค่แบบว่าให้ติด stun อย่างเดียวเอามาเร่ง damage ด้วยเพราะว่าถ้าบอสเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะมีสถานะกันในส่วนของ ซี ซี ใช่ไหมเออกลายเป็นว่าตอนนั้นน่ะก็จะไม่ติด stun แล้วแต่ว่าก็ยังโดน ซี ซี อยู่ดีนะไอ้ไอ้ยังโดนในส่วนของสถานะ debuff อยู่ดีก็คือลดพลังโจมตีลดกรอยยังโดนอยู่ดีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเอามาเป็นทีม support ได้นะครับแต่ว่าเล่นเป็นทีมหลักไม่ค่อยได้นะเป็นทีม damage เนี่ยไม่ได้แต่เอามา support ได้เนาะประมาณนี้แล้วกันเย่กวงผมเลยให้อันดับสามเนาะแต่ว่าอันดับหนึ่งกับอันดับสองอ่ะมีคนถามมาเยอะนะครับว่าถังซานหรือว่าตุ๊กุปอเนี่ยตัวไหนเก่งกว่ากันผมต้องบอกเลยนะว่าสองคนนี้ใช้งานต่างกันครับอ่าเอ่อสำหรับถังซานของเนี่ย จะมีปัจจัยในการใช้น้อยกว่าในส่วนของตุ๊กุปออ่าถังซานเนี่ยจะเก่งใน พี วี พี สิบ สิบ พี วี พี ห้าห้าเนี่ยจะค่อนข้างโอเคแล้วก็ในเฉพาะบางด่านนะครับอ่าใน dungeon บทเนาะเฉพาะบางด่านอย่างเช่นด่าน สิบแปดขีดยี่สิบเก้า ด่าน สิบเก้าขีดยี่สิบเก้าอย่างเงี้ยจำเป็นที่จะต้องมีถังซานกับตุ๊กกุปอมาใช้ช่วยกันเพื่อมี ซี ซี ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นถังซานเนี่ยอาจจะไม่เก่งในส่วนของบท เท่าไหร่ยกเว้นเฉพาะบางด่านเฉพาะบางด่านที่เราจำเป็นที่จะต้องมี ซี ซี อ่าอันนี้คือจำกัดเลยเพราะฉะนั้นในส่วนของถังซานเนี่ย อาจจะไม่ค่อยเหมาะในหลายๆด้านอ่าถ้าจะพูดถึงในส่วนของเอ่อ ตีบอสวงแหวนเนี่ยบางคนก็ใส่ใช่ไหมอ่าหรือว่าในส่วนของอ่าบอส world ตอนนี้ที่เป็นลิงก็ใส่ใช่ไหมอ่าได้แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ใส่ในส่วนของตีแดรับบางคนก็ใส่อ่าบางคนอาจจะบอกว่าดีต่างกันยังไงเงี้ยเดี๋ยวผมเอาไป ทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันครับเพราะว่ามันเหมือนมีคนมาบอกว่าในส่วนของถังซานเนี่ยใช้ลงแดนลี้ลับดีเมื่อใส่กับเสี่ยวอู่ใช่ไหมแต่ผมก็มีข้อแย้งอย่างหนึ่งคือ ผมว่าตุกุปอเนี่ย มันแรงโดยที่ไม่ต้องมีใครเลย อ่าลองไปดูรีวิวได้ครับ damage นี่คือสูงกว่าตัว damage อ่าเพราะฉะนั้น อ่าเราต้องพูดก่อนถึงถังซานประมาณนี้ใช่ไหมว่าเขาใช้งานประมาณนี้ก็คือ พี วี พี สิบ สิบ พี วี พี ห้าห้า ดง dungeon บทบางด่านก็คือส่วนใหญ่จะเป็นลงในส่วนด่าน ยี่สิบเก้า ก็คือด่านบอสที่เป็นที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ ซี ซี ใส่เขาใช่ไหมแต่ว่าข้อเสียคือเราต้องตรงเป้าเยอะด้วยอ่าแล้วก็ปัจจุบันใช้ในส่วนของอ่าบอส world เนาะขังบอสลิงใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของบอสวงแหวนก็ใช้ได้แต่ส่วนระดับระดับ top top เขาจะไม่ใช้เพราะว่าเขาจะเล่นทีมพิษใช่ไหมเขาจะใส่ตุ๊กุปอเอ่อปีปิตง เอ่อปักเป้าเนาะแล้วก็แม่ถังซานแล้วก็ไต้มู่ไป อ่า ประมาณนี้ปีปิตงเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นปีปิตงหรือว่าของอสรพิษก็แล้วแต่เขาใช่ไหม อ่า อันดับสูงๆล่าวงแหวนประมาณ สองพัน สองพันสามร้อย เนี่ยเขาจะใช้ประมาณนี้ ในส่วนของถังซานเขาจะไม่ใช้แล้วเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะ เมื่อเลือดลดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอสมันจะกัน ซี ซี เพราะฉะนั้นถังซานก็คือเริ่มหมดประโยชน์ไปแล้ว อ่า ประมาณนี้ แต่ว่าในส่วนของเย่กวงเนี่ยมันไม่หมดประโยชน์นะ เออ ถึง ซี ซี จะหมดจริง แต่ว่า debuff ที่ลดพลังโจมตีบอส ลดก่อบอสอ่ะยังใช้ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นในส่วนของเย่กวงผมเลยมองว่ามันมันจะดีกว่าถังซานในการตีบอสนะ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของแดนลี้ลับเนี่ยจะมีบางคนใช้บางคนไม่ใช้ อันนี้ก็สุดแล้วแต่จะ adapt แล้วกัน อ่า ถ้าคนใช้ในส่วนของเสียวอูอาจจะใช้ถังซานก็ดีใช่ไหม บางคนอาจจะใช้ทีมปักเป้า อาจจะใช้ตุกุปอดีกว่าประมาณนี้ใช่ไหมโอเค ประมาณนี้แล้วกัน อ่า คราวนี้ในส่วนของตุกุปอเนี่ย เอ่อใช้ได้แทบจะทุกอย่างเลยดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นลง dungeon บทก็ใช้ใครไม่ใช้มั่งอ่ะตุกุปอ dungeon บทไม่ว่าจะเป็นทีมปกตินะ ไม่ว่าจะเป็นทีมที่มีเสียวอู่ถังเทียน หรือว่าในส่วนของเอ่อลูกปีปิตงเนี่ยก็ใช้ก็ใช้ตุกุปอเอามาในส่วนของทำให้ดูดเลือดได้ใช่ไหมหรือว่าเอามาเป็น ซี ซี ulti ก็ได้ใช่ไหมเอ่อกายแท้วิญญาณยุทธ stun เจ็ดวิอย่างเงี้ยหรือก็เอามาทำ damage พิษก็ได้เพราะว่าตัวเขาอ่ะ damage แรงใช่ไหมโจมตีทุกครั้งติดพิษทุกครั้งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ พี วี พี อ่า พี วี พี ห้าสิบห้า พี วี พี สิบ สิบ ก็ใช้นะครับแต่อาจจะไม่เก่งเท่าถังซานเพราะว่าถังซานเอ่อ ซี ซี ครอบทั้งทีมนะครับในส่วนของ พี วี พี สิบ สิบ พี วี พี ห้าสิบห้าเนี่ย อาจจะไม่เก่งเท่าถังซานแล้วกัน อันนี้พูดอย่างนี้ แต่ว่าเมื่อเริ่มโจมตีในส่วนของบอสวงแหวนบอส world อย่างเงี้ย เออในส่วนของตุ๊กุปอจะทำ damage ได้ดีกว่า เพราะว่าเป็นตัว ซี ซี ก็ได้ เป็นตัวทำ damage พิษก็ได้ แถมยังเอามาทำให้เพื่อนตีดูดเลือดได้ เพราะว่า skill วงแหวนของเขาอ่ะ เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดพิษ ไม่ว่าเราหรือเพื่อนเนี่ยโจมตีจะดูดเลือด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตามจำนวน damage ที่ทำได้ เพราะฉะนั้นเอามาเป็นตัว support ก็ได้ มันเลยดีกว่าถังซานในส่วนของตีบอส world แล้วก็เอ่อตีบอสวงแหวนนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเป็นตัวที่ใช้ได้กับทุกทีมเลยดีกว่า อ่า ผมพูดอย่างนี้เลย ในส่วนของแดนลี้ลับอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้ ใครไม่ใช้มั่งอ่ะ เอามาเป็นตัวเร่ง damage เอามาเป็นตัวที่สามารถทำให้เราตีดูดเลือดได้ใช่ไหม เอามาเป็นตัว ซี ซี ก็ได้ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นทีมพิษหรือทีมปกติก็ตามใช่ไหม ลองใช้ดูนะทำ damage ได้เยอะมากๆ เยอะดีไม่ดีเยอะกว่าตัว damage ยกเว้น ยกเว้นปักเป้าเป็นเทพสองแล้ว ปักเป้าเทพสองเนี่ยพิษของเขาจะแรงมากนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับร่างร่างปกติอะตัวของตุ๊กกุปอเนี่ยจะทำ damage ได้แรงกว่าปักเป้าอีกนะ ลองสังเกตดู เออ แต่ว่าถ้าเป็นเทพสองแล้วปักเป้าก็เก่งกว่านะครับ รอรอให้ตุ๊กกุปอมีเทพสองก่อนนะผมบอกเลย เซิร์ฟจีนตอนนี้ตุ๊กกุปอยังไม่มีเทพสองเลยนะ เออ อันนี้ก็คือแย่นิดนึง ถ้ามีเทพสองนี่ก็คือเดี๋ยวเจอกันนะครับเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน ในส่วนของหลายๆอย่างเนี่ยตุ๊กกุป๋อมันใช้ได้ครอบคลุมมากกว่าถังซานนะ ยกเว้นในส่วนของ พี วี พี เนี่ยจะค่อนข้างเห็นได้ชัดว่าถังซานเก่งกว่าตุ๊กกุป๋อนะครับ แต่ก็ใช่ว่า ตุ๊กกุป๋อจะไม่ดีนี่ ถ้าสมมุติคุณเล่นทีม พี วี พี สิบ สิบ แล้วคุณมีปักเป้าใช่ไหม แล้วคุณใส่ตุ๊กกุป๋อมาปักเป้า skill ทั้งทีมติดพิษทั้งทีมใช่ไหม กลายเป็นว่าคุณก็ตีดูดเลือดจาก passive ของ เอ่อปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีรถหาเสียงนะครับ เดี๋ยวติดอะไรไม่รู้อะสักอย่างหนึ่งพอมีรถหาเสียงแล้วคือมันลงคลิปช้ามากนะครับ ผมเลยปิดไว้เนาะอ่ะเมื่อคุณใช้กายแท้วิญญาณยุทธของปักเป้าใช่ไหมทุกคนติดพิษใช่ไหมถึงพิษจะไม่แรงก็ตามพิษแค่ damage สิบเปอร์เซ็นต์แต่เมื่อคุณโจมตีศัตรูที่ติดพิษอ่ะเมื่อมีตุกุปออ่ะมันทำให้คุณดูดเลือดได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเว้ยมันแรงกว่าในส่วนของวงแหวนเอ่อที่อัพดาวของในส่วนของเสียวอูถังเทียนแล้วก็ ลูกปีปิตงด้วยซ้ำที่เมื่ออัพวงแหวนแล้วอ่ะมันจะทำให้เราตีดูดเลือดแรงขึ้นเอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage ของเราใช่ไหมถ้าเป็นในส่วนของถังเทียนอ่ะจะเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ จะน้อยกว่าคนอื่นแต่ถ้าเป็นปีปิตงกับลูกอ่าเสียวอูเนี่ยจะดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นมันแรงกว่าในส่วนของ skill วงวงแหวนอีกนะครับใช่ไหมเออมันดูดเลือด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ถ้าอัพดาวเยอะเนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นดูดเลือด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก damage เลยนะเออเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเอามายืนแค่ใช้ skill วงแหวนนี้โง่ๆก็ได้นะถ้าคุณเล่นปักเป้าในทีมใช่ไหมอ่าประมาณนี้เอ่อถ้าจะให้เทียบกันนะครับผมให้ตัวนี้เย่กวงเป็นอันดับสามอันดับสองเนี่ยผมให้ถังซานนะอันนี้คือ ถ้าคนคิดต่างจากผมก็ได้นะแต่ผมพูดในมุมมองที่ หลากหลายในการใช้งานอ่ะไม่เชื่อคุณลองไปใช้ในด่านบทดูสิ ถังซานเนี่ยมันจะมีเฉพาะบางด่านเท่านั้นที่คุณได้ใช้ด่านที่คุณสู้ไม่ได้หรืออะไรประมาณนี้เหลือเจอบอสแต่ตุ๊กกุปอเนี่ยเมื่อคุณไปเจอด่านที่คุณสู้ไม่ได้คุณก็ต้องใช้อยู่ดีเพราะว่ามัน stun เจ็ดวิได้ทำให้คุณดูดเลือดได้ใช่ไหม เป็น damage พิษก็ยังได้อีกใช่ไหมใช้ในทั้งทีมพิษแล้วก็ทีมปกติก็ได้นะครับใช่ไหมในส่วนของตีบอส world ในส่วนของลงแดนลี้ลับหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าในส่วนของตุ๊กกุปอมันทำ damage แล้วก็เป็น ซี ซี แล้วก็เป็นตัว support ที่ดีได้กว่ามากกว่าถังซาน เมื่อไม่เทียบ พี วี พี กัน พี วี พี นะถังซานเก่งกว่าเยอะแหละมันครอบได้ห้าตัวใช่ไหม skill มันมี ซี ซี สองอันใช่ไหมเออแล้วถ้าไป พี วี พี สิบ สิบเนี่ยกายแท้วิญญาณยุทธเขาครอบได้สิบตัวเนี่ยใช่ไหมเขาจะดีกว่าในส่วนของตุ๊กกุปอในเชิงที่เป็นตัวทำ ซี ซี อ่าแต่ในเชิงของลงด่านต่างๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าตุ๊กกุปอมันมันมีประโยชน์มากกว่านะครับแต่ว่า ในส่วนของถังซานจะเก่งกว่าตุ๊กกุปอเพราะว่าตัวของเขามีเทพสองเมื่อเทียบกับว่าเอ้ยถ้าเป็นเทพสองแล้วใครเก่งกว่าก็ต้องถังซานเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่มีเทพสองในสายควบคุมใช่ไหมในส่วนของตุ๊กกุปอเนี่ยก็ยังมีเทพหนึ่งใช่ไหมในส่วนของเย่กวงก็ยังมีเทพหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเราต้องมารอดูว่าตุ๊กกุปอมีเทพสองแล้วจะเก่งแค่ไหน เย่กวงเนี่ยจะมีร่างเทพสองจะเก่งแค่ไหนอ่ามันต้องเทียบกันในตอนนั้นแต่ถ้าถามว่าใครมีเทพสองแล้วเก่งกว่าก็ถังซานครับมันมีเทพสองตัวเดียวใช่ไหมอ่าแต่เมื่อเทียบกับในส่วนของร่างหนึ่งเจอกันเนี่ยผมรู้สึกว่าตุกุป๋อใช้งานได้ค่อนข้างเยอะกว่าหลากหลายกว่าในมุมมองความคิดของผมนะ อ่าในส่วนของถ้าใครจะคิดยังไงอันนี้ก็คือ เอ่อลองเอาไปพิจารณาดูเองแล้วกันนะครับเนาะฟังผมไว้หูแล้วกันว่า เอ่อความคิดผมเป็นอย่างนี้แต่คุณเอาไปคิดยังไงอันนี้ ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะเพราะว่าส่วนตัวผมลองใช้การมามันเป็นอย่างนี้นะครับเนาะบางคนอาจจะคิดว่าถังซานเก่งกว่าอันนี้ก็ก็ไม่ผิดนะครับนะอันนี้แล้วแต่คนจะคิดในมุมมองไหนนะครับแต่ในมุมมองของผมคือคิดในส่วนของประโยชน์การใช้งานทั้งหมด นะผมให้ในส่วนของตุ๊กุปอเนี่ยเป็นที่หนึ่งถังซานเป็นที่สองเออเย่กวงเป็นที่สามนะครับเนาะประมาณนี้แล้วกันนะอันนี้ขอแล้วกันว่าอย่าดราม่านะครับเอาไปพิจารณาดูแล้วก็ลองคิดดูว่าถังซานกับตุ๊กุปอเนี่ยใครเก่งกว่ากันลองพิมพ์มาแล้วกันอ่ะประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่าถามมาเยอะมากว่าตัวไหนเก่งกว่ากันควรเปลี่ยนตัวไหนออกผมบอกเลยว่าการใช้งานต่างกันโดยลิบลับนะถังซานจะใช้ในเมื่อตอนที่คุณผ่านด่านไหนไม่ได้สักด่านหนึ่งจำเป็นที่จะต้องมี ซี ซี เพราะว่าถังซานมี ซี ซี สอง skill ตุ๊กูป๋อมีแค่กายแท้วิญญาณยุทธอันเดียวถูกไหมเออเพราะฉะนั้นอาจจะเปลี่ยนกันมาใช้ในส่วนของด่านที่ไม่ผ่านหรือว่าเอามาใช้สองตัวก็ได้ส่วนตัวผมอ่ะใช้สองตัวนะครับแล้วก็มีแม่ถังซานเล่นเกตกายแท้วิญญาณยุทธแล้วก็ skill กันรัวๆแค่นั้นเองนะครับเนาะประมาณนี้ โอเคครับก็สำหรับใครนะครับที่ชอบก็ขอให้กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ